สวัสดีครับนะอยู่กับผมสมหมาย ชาแนล์ครับผม นะคนเก่าคนเดิมขวัญใจพ่อแม่พี่น้องครับผม เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามนะครับกดให้กำลังใจกับทางช่องกันด้วยแล้วกัน วันนี้มีโอกาสมาเก็บคลิปนะครับผม ตู้ลำโพงแปลกๆนะที่ไม่เคยเห็น วันนี้ก็นะได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับผม กับทีมงานมิกซาวอีสานนะ เป็นรถกระบะนะใส่ตู้ลำโพงเฮ แต่วันนี้มาใช้เปิดกับงานฌาปนกิจศพนะครับบ้านตะโกราย นะ ก็เดี๋ยวพาพี่น้องรีวิวกันเลยแล้วกันครับผมกับตู้ลำโพงสูตรนี้นะท่านใดที่รู้ว่าเป็นสูตรอะไรนะช่วยบอกทีแล้วกัน นี่ครับผม ตู้ละสี่ดอกดอกสิบแปดนิ้วยัดเข้าไปอย่างนี้เลยครับผม นะ ผมก็เพิ่งเคยเจอครับผมกับสูตรนี้นะ รถคันนี้บรรจุนะอยู่แปดดอกด้วยกันนะคุมพลังบีด นี่เป็นรถแห่ทางบุรีรัมย์นะครับผมนะอยู่ เขตนี้น่าจะเป็นตำบลอีสานนะครับ กับทีมงานมิกซาวอีสาน สนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก แปด ห้า ครับผม ทีมงานนี้จัดจ้านแน่นอนกับตู้ลำโพงสูตรเด็ด สิบแปด นิ้วแปดดอกครับผมสองตู้นะ ใส่กันแบบนี้เลยนี่ยัดใส่กันแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ยัดใส่ ด้านข้าง นะ สี่ทิศทางนะ ด้านบนด้านล่างด้านข้างซ้ายขวามีหมดครับผม นะรับรองว่าดังสี่ทิศทางแน่นอน นี่ฮะ นี่เป็นงานงานศพนะครับนี่ นี่น่าจะเป็นเจ้าของนะครับผม นะจาน จานเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
พ่อแกไปอันนั้นครับ
อ๋อพ่อพ่อเป็นเจ้าของอ๋อ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดอาจารย์เปิดไหม
พ่อ
อ๋อ
พ่อแกปิดแล้ว
อ๋อพอพอคลิปปิดแล้วเนาะอ๋อ เอาไว้ฟังคลิปหน้าแล้วกันครับผม นี่เปิดเปิดหน้ารถก็ได้อาจารย์เดี๋ยวเราจะได้ให้พี่น้องนะหลายท่านที่อยากเห็น นี่เปิดแต่ผ้านี่นะอาจารย์ จะเอาผ้าออกจะได้รู้ว่าเป็นทีมงานอะไรอาจารย์นะนะเดี๋ยวให้อาจารย์เปิดก่อนครับผม นี่ครับ ชม นี่ทีมงาน มิกซาวอีสานครับผมนี่รถเฮ ตู้ลำโพง สีทิศทางนะ อาจารย์ทราบไหมครับตู้ลำโพงสูตรอะไรครับนี่
ดีวีครับ
อี วี
ดีวี
ดี วี โอ้
มาจากมาจากอะไรนะมา มาจากพัทยา
มาจากพัทยาอาจารย์บอกว่ามาจากพัทยา เป็นสูตรลำโพง ดี วี นะ <laughs> อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอครับผม งานกับทีมงานนี้ก็ วันนี้ได้มารีวิวครับผมงานศพนะวันนี้มากับโรงศพของท่านผู้ใหญ่เตาครับผมเลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พี่น้องได้ชมกันนะ อาจารย์ อาจารย์อยู่บ้านอะไรครับนี่
โคกสะอาดครับ
อยู่โคกสะอาดนะตำบล ตำบลอีสานอำเภอเมืองเนาะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอาจารย์รับเฮเป็นงาน เฮตามพิธีต่างๆด้วยไหมครับ โอ้อาจารย์ก็รับเฮนะฮะ พี่น้องท่านใดครับผมสนใจรถเฮ ก็นี่ครับเรียนเชิญเลยครับผม นะทีมงานก็นี่ครับมิกซาวครับมิกซาวอีสานนะเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก แปด ห้าครับผม นะต้องการรถเฮก็หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงที่เปิดในงานนะ เครื่องเสียงที่ใช้แบบด่วนๆครับผมนี่อยู่บนรถเลย ไปก็แค่ลากสายนะลากสายไฟลง ใช้ได้เลยครับผม นี่ นี่เดี๋ยวเราว่าจะชม power ก็อยู่ด้านในนะ อยากให้ชมที่เด็ดนี้แหละครับผม ในตู้สีดอกนะ จากชลบุรี ดี วี นะผมเพิ่งเคยได้ยินครับผม นะเพราะว่าเขตอีสานเราน่าจะมีน้อยนะ พลังเสียงน่าจะจัดจ้านอยู่พอสมควรครับผม นะเบสสี่ทิศทาง สองตู้แปดดอกครับผมตู้ละสี่ดอก ปานผีเสื้อเลยครับ ถ้าสี่ดอกผมก็เคยเห็นแต่ผีเสื้อนะฮะ แต่นี่เป็นสูตรที่ เป็น ไม่ใช่หน้าปิดครับผม ก็คล้ายๆหน้าเปิดนี่แหละครับนะ แต่เพียงแค่หันดอกเข้าหากัน อาจารย์ที่ขอชม power ในรถหน่อยครับอาจารย์ เปิด power ในรถให้ชมหน่อย นี่ครับ ต่อสายกันไว้แบบนี้เลยครับพี่น้อง ด้านหลังจะมีเสียงกลางด้วยหนึ่งตู้ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวตามอาจารย์มาชม power อ่ะที่ใช้นะครับผม
มีอยู่ในบ้านอีก
อ๋อมีอยู่ในบ้านอีกเนี่ยอาจารย์ใช้ ซี เอ ยี่สิบครับผมนะแล้วก็มี Mix Alto แน่นครับผม นี่ง่ายๆกันเลยแล้วก็ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นอะไรเนาะไหนเดี๋ยวขอชมทางนี้หน่อย นี่ครับผม เป็น power อีกแท่นหนึ่งน่าจะใช้ขับมอนิเตอร์นะ แล้วก็จะมีคอม ครับผมเล่นง่ายๆนะ ใช้บรีบรีรถนะฮะ ต่อสายมานี่เลย บรีรถยนต์ บวก power นะครับผม นี่แค่นี้เราก็ใช้งานได้ครับผม นะ นี่ติดตั้งบนรถยนต์ไปง่ายๆครับลากสายมาเส้นเดียวนี่ครับพี่น้อง ลากเส้นเดียวสายไฟแล้วก็เปิดได้เลยนะ นี่ นี่นี่ก็ เป็นขอบคุณอาจารย์ครับคลิปนี้นะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะช่องสมหมาย ชาแนล ครับผมวันนี้ลากันแค่นี้ครับผม